สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ครับ ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ตอนนี้จะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับ เหมือนเดิมนะครับอาการเหมือนทุกวันก็คือ จริงๆวันนี้ผมก็มาเร็วนะคล้ายๆทุกวัน <coughs> ยกเว้นกรณีผม จะแบบว่าไปทำธุระอะไรที่ไหนนะ <laughs> ครับ แต่ว่าวันนี้คือมาเวลาปกติเลย 7 โมงนิดๆนะครับ แต่ว่ามันจะมี <laughs> คนมาปรึกษานะครับช่วงมาปรึกษาก่อน ทำให้เวลาที่เราเตรียมไว้ว่าจะสัก 7:30 นนะจะเริ่มนะ 7:20 นนะเราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเพราะผมจะเป็นคนที่มีหลายคนถามผมว่า ทำไมผมต้องตอบ ทำไมไม่แบบว่าให้รอไปตอบทีหลังก่อนถ้าเราเจอเราเห็นจิตเราคิดว่าเราเห็นแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า อันนี้เป็นตัวตนผมเลยนะที่แบบว่า สมัยก่อนตอนที่ผมอันนี้ผมขอเกริ่นอารัมภบทก่อนนะสมัยก่อนตอนที่ผมแบบ ไม่รู้เรื่องตัวเลขเลยนะไม่ค่อยได้ศึกษาไม่ได้จริงจังกับมันนะเวลาผมอยากรู้ว่าผมเป็นครูนะผมก็ต้องไป หาคำตอบให้ได้แล้วมันไม่ค่อยได้คำตอบเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อถ้าเราไม่เชื่อเขาบางท่านนะผมไม่ได้บอกทุกคน บางท่านนะถ้าเราไม่เชื่อเขาเนี่ยเขาจะแบบ มีอาการหงุดหงิดแล้วไม่ตอบแล้วเฉยเฉยไปเรื่องอื่นหรือไม่ก็หายจากเราไปเลย ผมมีความรู้สึกว่ามันทำให้จิตมันลบอ่ะมันคิดลบ แล้วผลมันจะกลับไปสู่คนที่ ให้คำปรึกษาหรือเปิดตัวว่าให้คำปรึกษานั้นๆนึกออกไหมมันเป็นกรรมอย่างหนึ่ง ผมเลยมีความรู้สึกว่าถ้าตัวผมเอง ในตอนนั้นนะถ้ามีความรู้หรือว่าศึกษาจนชำนาญนะครับจนชำนาญระดับหนึ่งแล้วผมก็จะเผยแพร่ แล้วก็ถ้าใครถามผมก็จะตอบ ผมจะไม่โทษคนที่ผมไปถามแล้วเขาไม่ตอบผมนะ ถ้าใครถามผมผมก็จะตอบให้หมด ตอบให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวคนเขาจะเลือกแนวทางเขาเองว่าใช่หรือไม่ใช่ เนี่ยผมเป็นคนแบบนี้ถ้าผมเจอผมเลยต้องตอบไง ถึงแม้ว่าผมจะ บางทีอาจจะไม่ว่างบางทีจะอะไรแต่ผมก็จะรู้สึกว่าคนเรามีคำถามย่อมต้องการคำตอบผมเป็นครูไง เด็กถามก็ต้องตอบ ถ้าตอบไม่ได้เราก็จะแบบเอาไว้ก่อนเดี๋ยวครูไปหาข้อมูลมาให้ถ้าอยากได้คำตอบจากครูนะเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวครูขอดูก่อน ขอพิจารณาเดี๋ยวมาสื่อสารกันอะไรเงี้ย เป็นคนประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นนี่แหละเหตุที่ผมบางทีไปเจออะไรมาก่อนผมก็จะยังไม่จะข้ามแบบเวลาไปก่อนไม่เป็นไรโอเคถ้ามันไม่ได้รีบมากก็เดี๋ยวอ่านก่อนนะครับผมก็จะเป็นอาการนี้เพราะฉะนั้นใครที่ถามผมไม่ว่าจะทางเพจทาง YouTube ทาง ไลน์ผมตอบหมดครับไม่มีไม่ตอบตอบหมด แต่ขอเวลาสักพักหนึ่งบางทีใน YouTube เนี่ยมันจะแบบบางทีมันข้ามไป ผมก็ต้องบางทีผมก็ต้องรัน บางทีถ้าผมไม่เจอผมจะตอบทันทีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจศึกษาในศาสตร์ตัวเลขนี้นะครับผมตอบหมดทุกคนนะทั้งทางในชั้นเรียนแล้วก็ ทางช่องทางอื่นนะครับ แล้วก็ขอเสริมอีกอันหนึ่งก็คือ บางท่านเนี่ยพอเห็นผมทำคลิปแบบนี้แล้วก็แบบว่า อยากให้ผมแบบยิงเจาะลึกอะไรพวกเนี้ยคือจริงๆอ่ะ เจาะลึกเนี่ยผมเจาะอยู่แล้วในชั้นเรียน แต่ผมจะไม่เจาะในการรีวิวนะเพราะว่า มันก็จะมีการนำไปใช้ที่แบบว่ามันไม่ได้เราถ้าเป็นลูกศิษย์อ่ะหมายถึงว่าถ้าเป็นลูกศิษย์อ่ะผมก็สามารถตอบได้ว่าเฮ้ย ก็คือเป็นแนวทางของผมโดยตรงคือเขายอมที่จะแบบว่าจะยอมรับแนวทางผมทั้งหมด อย่างเงี้ย ผมก็จะบอกเขาในมุมเจาะลึกแต่ถ้าไม่ได้เป็นลูกศิษย์กันอย่างเงี้ยบางทีเราบอกไปปุ๊บมันก็จะมีการทะเลาะกันกับคนอื่นนึกภาพออกใช่ไหม ว่าทำไมคนนี้ว่าอย่างนี้ทำไมคนนู้นว่าอย่างนู้นอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเป็นแบบ การทะเลาะกันโดยใช่เหตุอ่ะมันเป็นความรู้ความเชื่อที่แบบ แค่เราไม่ตรงกันปกติประเทศเราก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลี่ยงเอาเฉพาะรีวิวที่พอให้เข้าใจ พอให้มองภาพบอกว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนมาเล่าให้กันฟังประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องให้ทุกท่านโปรดเข้าใจในตัวผมด้วยนะโอเคในชั้นเรียนเนี่ยตอนนี้มันไลฟ์สดก็น่าจะเข้าใจตัวผมอยู่แล้วแหละนะแต่นี้คืออธิบายไว้เผื่อช่องทาง YouTube นะครับโอเคมาเริ่มกันนะครับวันนี้ ในกลุ่มที่น่าสนใจนะครับแล้วผมตั้งชื่อดูสวยหรูเหมือนกันก็คือ 308 803 นะครับพลังงานมหาศาลมันมหาศาลยังไง ก็คือเอาง่ายๆก่อน3กับ8เป็นธาตุลมเด่นเรื่องของการใช้กำลัง3เป็นเทพเจ้าสงคราม8เป็นราหู ถือต้องการจะทำอะไรหรือมีกำลังที่สุดอะในที่ผมมองเห็นนะมีกำลังที่สุดในบรรดาดาว ทั้ง10ดวงเนี่ยมีกำลังที่สุดหมายถึงว่าเด่นเรื่องของกำลังแต่จริงๆแล้ว ดาวทั้ง9ดวงมีดวงหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นดวงที่ เป็นทุกอย่างแต่ว่ามันคุมยากก็คือศูนย์มฤตยูเนี่ยมันเป็นทุกอย่างอยู่แล้วมันก็คุมทุกดาวทั้ง9ดวงไว้นะครับมีทุกอย่างคือสมมติว่า8นี่เด่นเรื่องของกำลังศูนย์ก็เด่นกำลังไง แต่ว่ากำลังด้านไหนล่ะมันก็ต้องมองอีกทีเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ให้เทียบง่ายๆสมมุติว่า8เป็นน้ำ สมมุตินะสมมุติ8เป็นกำลังของน้ำศูนย์คือก๊อกน้ำ นึกภาพออกไหม หรือว่า3เป็นแบบ3เป็น จะบอกว่าอะไรดีอะ 3เป็นดินสมมติว่า3เป็นดินดินที่อยู่ในผืนนา นะครับดินที่อยู่ในผืนนา นะครับไอ้ศูนย์น่ะก็คือผืนนาทั้งหมด นึกออกไหม <laughs> ก็คือมันเป็นทุกอย่างของกันและกันอ่ะ ศูนย์นั้นเป็นอนันต์จะทำให้เกิดหรือไม่เกิดก็ได้แล้วแต่มันเป็น50-50สำหรับผมเป็นอนันต์แล้วยิ่งทั้ง3และ8เด่นเรื่องของบารมีเรื่องของกำลังแล้วเนี่ยพอมารวมกันปุ๊บ แล้วมีศูนย์ที่เป็นตรงจุดศูนย์กลางเนี่ย ผมยังมองว่าพละกำลังที่เกิดจากเลขกลุ่มเนี่ยมันคือสุดมาก อะไรที่ต้องใช้กำลังอ่ะนี่คือสุดเลยเพราะฉะนั้นถามว่าเด่นเรื่องอะไรแน่นอนเด่นเรื่องของการใช้กำลังซึ่งมันก็จะไปสู่การทำงาน ซึ่งสู่การทำงานแต่อย่าลืมว่าศูนย์มันมีทุกอย่างใช่ไหม แต่แค่พลังเนี่ยมันมีเยอะมาก เพราะนั้น เวลาที่จะทำอะไรต้องใช้พลังงานเยอะๆใช้ energy เยอะๆเนี่ยเลขกลุ่มเนี่ยก็ทำได้ดีหรือใช้ความเร็วความคล่องที่เป็นธาตุลมทั้งคู่นะครับ ก็ทำได้ดีการเดินทางการติดต่อเชื่อมโยงอะไรที่ต้องอาศัยความเร็วเยอะๆอันนี้ก็ทำได้ดีแต่ว่า จะมีข้อด้อยที่ว่าศูนย์มีความไม่แน่ไม่นอนอยู่50-50ถูกไหมถ้าเวลาไหนไม่ทำก็ไม่ทำเลย แต่ถ้าเวลาไหนทำก็คือเต็มที่พลังปล่อยเต็มที่เลยแต่ถ้าไม่ทำคือไม่ทำเลยก็คือ50-50นี่คือข้อด้อยของมันคือคาดเดายากแต่ถ้าทำแล้วเชื่อใจได้เลยว่าโอเคมันเต็มที่ พลังเยอะมากนะครับ เลขกลุ่มนี้นอกจากจะเด่นเรื่องของพละกำลังอันเยอะแยะมากมายจะทำอะไรก็ได้แล้วเนี่ย ก็ยังไปเด่นเรื่องของพลังทางเพศด้วยอันนี้ ผมพูดไว้เพราะว่า38 3กับ8เนี่ยเขาเด่นเรื่องของทางเพศอยู่แล้วการเข้าถึงผู้คนการเข้าหาการ entertain คน แล้วมีรูปแบบที่แบบ ใครเห็นก็ต้องสนใจนะครับเพราะนั้นความรักเลขกลุ่มนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าคุณดึงดูด หรือไม่ใช่ไม่คุณดึงดูดคุณเข้าหาคนได้ทุกประเภทแล้วเขาจะรู้สึกว่าโอเคคุณเป็นผู้นำเขาได้นะครับพอมี8มี3พร้อมกันคุณเป็นผู้นำเขาได้แต่ พอมันมีศูนย์ปุ๊บมันมีความไม่แน่ไม่นอนเพราะนั้นมันเลยไม่ได้เด่นในการบริหารเต็มๆแต่คือมันเด่นตรงที่ว่าสามารถเข้าถึงคนได้เพราะนั้นถ้าเรื่องความรัก คุณเข้าถึงคนได้ง่ายคุณจีบใครก็ได้คุณจีบใครก็มีโอกาสติดสูงอ่ะ เพราะพลังทางเพศคุณสูงแต่ว่า ถ้าความแน่นอนของคุณ มันไม่แน่นอนคือตอนนี้ไม่เอาละเบื่อ มันจะ drop ตรงเนี้ยคือแบบเบื่อไม่เอาละ จบ สมมติมีปัญหาปุ๊บที่คุณไม่ชอบนะแต่ถ้าคุณพอแบบแก้ปัญหาได้คุณก็ไปแต่ถ้าคุณไม่ชอบนะคุณจะดีดออกไปเลย คุณจะดีดแบบ <laughs> คุณจะไม่สนใจอะไรเลยคือมันก็50-50อ่ะพอมันมีตรงนี้เพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่นะครับอย่างที่ผมบอกทุกครั้งว่าให้เราดูแนวทางมันส่วนการจะบังคับมันไปทางไหนคือตัวเราเองนะครับมองแนวทางมันไว้เนาะ ไปสองเรื่องละการงานกับความรักเอาเรื่องการเงินก่อนแล้วกันสลับไปสลับมาบ้างนะครับ การเงินเป็นคนที่ถ้ามีเป้าหมายที่ชัดเจนและอยากจะได้อะไรไม่มีพลาดครับเล็งแล้วสอยมาได้เลย <laughs> นะครับไม่มีพลาดแล้วไม่ได้ทำน้อยๆนะทำได้เยอะด้วยทำตลอดด้วยหาเงินตลอดหาเงินไปเรื่อยๆ นะครับแต่ข้อด้อยก็คือ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สนใจที่จะต้องใช้จ่ายนะ ก็จ่ายไม่ยั้งเหมือนกัน หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เก่งมากสำหรับเลขกลุ่มนี้แล้วไม่คือมันไม่ได้มีความแน่นอน คือถ้าอยากให้มันได้ดีจริงๆอ่ะต้องมีความแน่นอนในตัวเอง ต้องชัดเจนมากๆเพราะผมเป็นคนเห็นมีเลขศูนย์นะส่วนใหญ่เขาจะมีแนวทางในการหาเงินที่กว้างไกลมากนะครับ มันจะ ไม่ค่อยซ้ำแบบใครแล้วยิ่งมันมี8แล้วมี3นี่มีความแบบกระจายเรื่องของพลังที่จะแบบไป แสวงหาการเงินเนี่ย ผมว่ามันยิ่งหาทรัพย์ได้ง่ายแต่แน่นอนว่ามันก็ อาจจะใช้ทรัพย์ได้ง่ายเช่นกันเพราะฉะนั้นสำหรับเลขการเงินผมถือว่ากลางๆแล้วกันนะถ้ามองในมุมภาพรวมนะครับ การใช้จ่ายก็อาจจะไม่คนเก็บไม่เป็นคนเก็บเก่งแต่ว่าหาเก่งไงนะครับเลขจะประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อไปในเรื่องของการ บุคลิกภายนอกเป็นคนที่คล่องตัวนะครับว่องไวแต่งตัวดูผมว่าดูธรรมะทแมงอ่ะเขาเป็นคนที่แต่งอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆให้ตัวเองแบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ตัวเองไม่อึดอัดอ่ะเขาไม่ใช่เจ้าแฟชั่นแต่เขาเป็นคนที่แต่งตัวเน้นตัวเองเป็นหลักนะครับมีความคล่องตัวมีความเข้าถึงคนได้ง่ายนะครับแต่งตัวก็สบายๆนะ ก็ถามว่าดึงดูดไหมก็บางคนก็ชอบนะสไตล์แบบเซอร์ๆง่ายๆสบายๆแต่ไม่ได้สกปรกนะอาจจะคือหยิบนู่นหยิบนั่นมาใส่อาจจะแบบไม่ match กันบ้างแต่มันก็สบายตัวเขาอะประมาณนี้นะครับ ด้านบุคลิกก็อาจจะ คือบางคนก็ชอบไงว่าผมว่าเขาเป็นคนที่เข้าถึงคนง่าย เพราะว่าบางคนให้เขาแต่งเขาก็แต่งไงเขาไม่ได้แบบเรื่องมากจะต้องเงียบต้องอะไรไม่เป็นแบบนั้นคือเขาจะแบบยังไงก็ได้ง่ายๆนะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องการตัดสินใจ อันนี้เนี่ยต้องระวังที่สุดเป็นเรื่องที่ต้องระวังที่สุดในกลุ่มเลขที่มันอยู่นะครับการตัดสินใจนี้อยู่ท้ายๆสมมติว่าลงท้ายด้วย803หรือ308ก็จะเป็นลักษณะของคนที่ inner สูงมีความเป็นตัวเองสูง แต่ว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยเครียดหรือว่าจะต้องทำแบบนี้นะคือเขาเป็นคนที่แบบว่าคิดแล้วทำเลยทั้งคู่เลยทั้ง308คิดแล้วทำเลยไม่เสียเวลามาก ทำไปเถอะ เดี๋ยวถ้าพลาดมาก็ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยเป็นคนแบบ ถามว่ามีคนถามว่าเฮ้ยมันจะคิดง่ายเกินไปไหมอะไรเงี้ยแต่มันได้เรื่องของอะไรเรื่องของการตัดใจเร็วไง ผิดถูกถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาเป็นคนดีมีความมั่นใจมุ่งมั่นตั้งใจนะ ผิดถูกเขาก็ ไปได้ก่อนคนอื่นนะโอกาสมันก็มาก่อนเขาตัดสินใจไปแล้วไง สมมติคุณอยากจะซื้อของสักอย่างที่มันจะต้องช่วงโปรโมชั่นไม่รู้ไปก่อนซื้อก่อนได้ก่อนมันจะโปรเท่าไหร่ก็ไม่ว่าแต่ ได้ก่อนส่วนคนที่มันคิดไปแล้วคิดอีกบางทีมันหมดโปรไปแล้วก็ไม่ได้ไง นึกออกใช่ไหมบางทีมันอาจจะพลาดหรือไม่พลาดเราไม่รู้หรอกแต่คือคิดไปก่อนนี่คือข้อดีของการตัดสินใจเร็ว แต่ถ้าข้อด้อยนะครับก็แน่นอนครับ มันก็ติดประมาท เป็นคนที่ฟังคนอื่น อยู่ตลอดเวลาแต่แน่นอนเวลาตัดสินใจก็ตัวเขาเองแหละแต่ว่าฟังคนอื่นอยู่ตลอดเวลาบางทีฟังมันอาจจะเขวได้นะครับพอเลข8เลข3มันเป็นธาตุลมมันมีเรื่องของความ เชื่อคนง่ายหูเบาเป็นคนที่ชอบฟังเยอะๆ แต่ว่าเวลาตัดสินใจเนี่ยไม่ค่อยแบบคลิกเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยแบบว่าเอ้ยเอามานั่งพิจารณามากนะคือเห็นว่าเอ้ยโอเคโลทางไหนก็ไปทางนั้นโอเคเขาชอบแบบนี้เอายินดีเอาก่อนเลยเว้ยอะไรเงี้ยเป็นคนประมาณนี้ครับเพราะนั้นก็อย่าติดประมาท แต่ถ้าเอาในมุมดีก็คือหนึ่งคิดเร็วคิดคล่องคิดไวคิดได้ กล้าคิดกล้าทำกล้าคิดแล้วยังจะนำเสนอสิ่งเหล่านั้นให้คนอื่นได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีแน่นอนมาพอมันเลขศูนย์ปุ๊บมันมีความไม่แน่นอนบางที คิดแล้วก็ แบบ บางทีก็ไม่ทำก็มีนะ ก็ฉันก็คิดได้อยู่แต่บางทีก็ไม่เอาไปสื่อก็มีคือมันมีสองด้านไงเลขศูนย์นะ ถ้าคิดแล้วทำเลยกับคิดแล้วไม่ทำก็ได้ แต่เคยคิดไว้แล้วไงคือบางทีคิดแล้วก็นั่งพูด แล้วก็ปล่อยมันจะมีอาการแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องระวัง คือถึงคุณจะกระตือรือร้นมากแค่ไหนก็ตามคุณต้องลงมือด้วย แล้วมันถึงจะดี <laughs> นะครับทุกเลขไม่ใช่กลุ่มนี้แหละครับทุกเลขเลยนะครับ ก็นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับพลังเยอะมาก ทำอะไรก็ได้ แล้วยิ่งถ้าเป็นงานที่แบบทำยากๆหรือว่างานที่แบบเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคนเนี้ยไบรท์มากหัวดีมากนะครับหัวดีมาก แต่ถ้า เป็นงานที่ ต้องการความแน่นอนความชัดเจนต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอะไรเนี่ย ไม่ค่อยอยู่ในกรอบเท่าไหร่นะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมทางช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณนะครับวันนี้มีหลายท่านเลยมาชมใน ชั้นเรียนนะครับแบบออนไลน์ด้วยกันแสดงว่าเวลาเราตรงกันนะ <laughs> โอเคขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ ยังไลฟ์อยู่นะครับนะแต่ถ้าวันหยุดยาว4วันนี้อาจจะไม่ไลฟ์เพราะว่าต้อง มีกิจกรรมกับครอบครัวนะครับดูแลแม่อยู่โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ